อันนี้นะครับเป็นสปอตไลท์ แบบพกพานะครับ ตัวนี้เนี่ยใหญ่กว่าทุกๆรุ่นที่เราเคยทำการรีวิวมา เพราะรุ่นนี้นะครับใหญ่มากตัวนี้ขนาดเขาถึง สองร้อย วัตต์ สองร้อย วัตต์ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างครับ ผมจะบอกถึงระบบการชาร์จก่อนนะครับ นอกจากสปอตไลท์พกพาทั่วไปที่เราเคยนำมารีวิวเนี่ยเขาก็ชาร์จ ไฟฟ้าตัวนี้ก็ยังชาร์จได้อยู่นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยพิเศษตรงที่เขาสามารถเพื่อนๆสามารถไปตั้งกลางแดดได้นะครับ เพื่อที่จะทำการชาร์จด้วยระบบ Solarcell เพราะตรงนี้เนี่ยเขามีแผง Solarcell ข้างหลังเขาเลย ชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จใช้เวลาการชาร์จนะครับ ใช้เวลาประมาณ หกถึงสิบ ชั่วโมง กับพลังงานแสงอาทิตย์นี่ก็จะเต็มนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราใช้ไฟฟ้าชาร์จก็ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงก็จะเต็ม เพราะว่าไฟฟ้ามันเร็วกว่าอยู่แล้วนะฮะ นอกจากที่ชาร์จแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เขาให้มาก็คือรีโมทตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่าเขามีไฟอะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยตรงกลางเขาจะเป็นไฟสปอตไลท์สีขาวสว่างมากนะครับ รีโมทเนี่ยสามารถ ปรับระดับมันได้ให้มันจ้ามากจ้าน้อยได้ตั้งเวลาได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถเล่นโหมดต่างๆได้อย่างเช่น ตรงนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ เป็นโหมดไฟฉุกเฉิน สามารถ เราสามารถวางไว้บน บนหลังคารถเราได้แล้วเราก็เปิดไฟฉุกเฉินปึ๊บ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 นะครับ บอกสัญญาณนะครับ ให้รถหลังเนี่ยได้ระวังเรา หรือว่านะครับ อีกไฟตัวหนึ่งที่ไม่มีรุ่นไหนมีเลย แต่ว่ารุ่นนี้มีก็คือไฟตรงนี้ อันนี้คือไฟไล่ยุงนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า mosquito นะครับ repeller นะครับ เป็นตัวไล่ยุง เดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันนะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็เปิด on ปุ๊บนี่สว่าง เห็นไหมว่าไฟตรงนี้ mosquito repeller ก็จะติดขึ้นมา ตัวนี้คือไฟเหลืองๆเนี่ยเอาไว้ไล่ยุงนะฮะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็กดปิดนะ ตัวนี้กดเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆปุ่มสีแดงนี่นะครับ ทีนี้ก็เป็นระบบไฟฉุกเฉินใช่ไหมครับ เปิดอีกทีหนึ่งก็จะติดหมดเลย เนี่ยกดไปเรื่อยๆนี่ติดหมดเลยใช่ไหมครับ เรากดอีกทีหนึ่งก็จะพวกนี้ก็จะดับ ตัวนี้ก็ติด ตัวนี้เนี่ยสามารถหรี่แสงได้นะครับ หรี่ให้เบาที่สุดเลยก็ได้นะครับ เพิ่มก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยแสดงสถานะ แบตเตอรี่นะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับ ปิดไฟ ทีนี้เนี่ยคำถามก็คือโอ้โหถ้าเกิดไอ้ตัวนี้เนี่ย ใช้แต่รีโมทหมดเลย แล้วถ้ารีโมทหายทำยังไง มีวิธีแก้นะครับ อ่า ผมจะบอกวิธีให้ ตัวนี้เนี่ยพกพาง่ายนะ สามารถติดได้ หิ้วไปไหนมาไหนได้ น้ำหนักโอเคเลยครับ มือเดียวนี่ยกสบายๆนะครับ เวลาเราใช้เราก็ตั้ง เรากดนี้ลงมา ตึ๊บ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 ลงมา ตั้งได้แล้ว เราก็ส่องไปที่งาน เวลาเราไม่มีรีโมทนะครับ เราสามารถกดปุ่มเล็กๆตรงนี้ได้นะครับ ก็คือปุ่มสีแดงปุ่มนี้ เห็นไหม นี่ เราสามารถกดแช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้ปุ๊บไฟก็จะติดขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็เปลี่ยนโหมดด้วยการกดเบาๆไปเรื่อยๆปุ๊บ นี่ไฟอันนี้ก็ติดใช่ไหมครับ กดอีกทีหนึ่งไฟ mosquito ก็ติดไฟไล่ยุง กดอีกทีหนึ่ง ไฟนี้ก็ดับนะฮะ ถ้าเกิดเราจะปิดมันเราก็กดแช่ไว้นะฮะ มันก็ดับแล้วแค่นี้เองนะครับ เวลามันมีแสงนะครับ เวลามันมีแสงตัวนี้ไฟชาร์จก็จะขึ้นนะครับ ถ้าเหลือถ้าเกิดเราเอาไปวางไว้ข้างนอกเนี่ย ไฟชาร์จก็จะขึ้น ตัวนี้ work มากนะครับ แล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้นะครับ ก็ฝากไปด้วย ขอบคุณมากครับ